ลบแอปหรือเกมที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเราทำยังไงไปดูกันในคลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ ให้เราเลือกที่ขีดสามขีดนะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ พอเราเลือกที่ขีดสามขีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเพื่อนเข้ามานะครับ ให้กดที่คำว่าการตั้งค่านะครับ พอเพื่อนกดที่คำว่าการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าแอปและเว็บไซต์นะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่เมนูนะครับ แอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ ให้เพื่อนแตะคำว่าแก้ไขนะครับ พอเพื่อนแตะที่คำว่าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับจะเห็นนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าเป็นพวกเกมนะครับ ที่เราล็อกอินด้วยบัญชี Facebook ของเรานะครับ ถ้าเราต้องการจะลบนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาติ๊กนะครับที่จุดนะครับ วงกลมๆนะครับ หน้าตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะลบนะครับ พอเราติ๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่าแก้ไขนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่าลบออกนะครับ แล้วก็มาเลือกที่คำว่าลบออกอีกหนึ่งทีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าตัวแอปหรือเกมนะครับ ที่เราล็อกอินด้วยบัญชี Facebook ของเรานะครับ ก็จะลบออกจากบัญชีที่เราเคยล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Coco Smile สวัสดีครับ